สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูดานะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมค่ะ การเขียนโปรแกรม คือการเขียนชุดคำสั่งเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่กำหนด ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. การออกแบบโปรแกรม 2. การเขียนชุดคำสั่ง และ 3. การตรวจสอบผลลัพธ์ค่ะ โดยการออกแบบโปรแกรมนั้นจะมีหลายประเภท แต่การออกแบบโปรแกรมด้วยผังงานนั้น จะช่วยให้เห็นลำดับการทำงานได้อย่างชัดเจน และง่ายต่อการเขียนโปรแกรมค่ะ เมื่อออกแบบโปรแกรมเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เขียนชุดคำสั่งค่ะ โดยบัตรคำสั่งเป็นสื่อที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม บัตรคำสั่งจากเกมผึ้ง จากโปรแกรม code.org มีสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ เดินขึ้นข้างบน เดินลงข้างล่าง เดินไปทางซ้าย เดินไปทางขวา เก็บน้ำหวานจากดอกไม้ ผลิตน้ำผึ้ง เมื่อนักเรียนรู้จักสัญลักษณ์ของบัตรคำสั่งแล้ว เราไปดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งกันค่ะ จากตัวอย่างจะต้องใช้บัตรคำสั่งเพื่อให้ผึ้งบินไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ นักเรียนคิดว่าจะต้องใช้บัตรคำสั่งสัญลักษณ์อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ จะต้องให้ผึ้งไปข้างหน้า 5 ครั้งค่ะ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้นั่นก็คือ เดินไปทางขวา 5 ครั้งนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นผึ้งจะต้องทำการเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ โดยใช้สัญลักษณ์เก็บน้ำหวาน 1 ครั้งนั่นเองค่ะ โดยสามารถนำบัตรคำสั่งมาเรียงต่อกันได้ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างหน้าจอโปรแกรม code.org นะคะ จากสถานการณ์จะต้องพาผึ้งไปที่ดอกไม้และเก็บน้ำหวาน จากนั้นจะต้องพาผึ้งไปที่รังเพื่อทำน้ำผึ้งนะคะ โดยเราสามารถใช้บัตรคำสั่งไปทางขวาหนึ่งครั้ง หลังจากนั้น เก็บน้ำหวานจากดอกไม้ค่ะ เมื่อผึ้งเก็บน้ำหวานจากดอกไม้แล้ว จะต้องเดินไปที่รังเพื่อทำน้ำผึ้งสองครั้งค่ะ เมื่อผึ้งไปถึงที่รัง จะต้องทำน้ำผึ้งค่ะ เมื่อเราวางบัตรคำสั่งครบแล้ว สามารถกดเริ่มเพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ได้เลยค่ะ จากตัวอย่างการใช้โปรแกรม code.org นักเรียนสามารถฝึกเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง โดยสแกน QR Code นี้ได้เลยนะคะ หรือจะเข้าผ่านลิงก์ด้านล่างวิดีโอก็ได้ค่ะ เมื่อนักเรียนฝึกเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ รายวิชาวิทยาการคำนวณ หน้า 34-35 ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ